เนี่ยรถมันชาวไร่มาขายแล้วนะครับผม ดูจากกองมันแล้วน่าจะได้อยู่ประมาณห้าพ่วงได้นะครับห้าหกพ่วงนะครับ เริ่มตักแล้วนะครับผม น่าจะประมาณเจ็ดพ่วงได้นะครับ ในวิ่งคู่กันกับ เสียมดนะครับผมรถของเสียโต้งนะครับ ครับสวัสดีชาวรถบรรทุกทุกท่านนะครับผม อยู่กับผมในช่องท็อปพ่วงซิ่งไทยแลนด์อีกเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็มาขึ้นมันนะครับเป็นมันสำปะหลังหัวนะครับผมลานอยู่สามแยกพอดีนะครับ ก็ไม่ได้วิ่งนานนะครับวิ่งมันนะครับผม คุมผ้ามานะครับยังไม่เก็บผ้าเลยนะครับเนี่ย ก็มีอยู่ด้วยกัน ห้าหกพ่วงนะครับตอนนี้ ข้างในก็สองพ่วงนะครับ เนี่ยรถมันชาวไร่มาขายแล้วนะครับผม บรรยากาศฝนโปรยปลายนะครับตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดละ รถก็จอดข้างทางอย่างนี้นะครับนู่นครับของผมครับจอดฝั่งตรงข้ามนะครับไม่มีที่จอด นี่ครับผม ดูจากกองมันแล้วน่าจะได้อยู่ประมาณห้าพ่วงได้นะครับห้าหกพ่วงนะครับ เยอะอยู่นะครับนี่ ตอนนี้ก็บ่ายสามนะครับกว่าจะถึงเย็นก็น่าจะได้เพิ่มอีกสักสองสามพ่วงอยู่นะครับผม ไม่ได้วิ่งนานแล้วนะครับวิ่งมัน เพิ่งจะมาเที่ยวแรกนะครับผม มีรถเสียโต้งสองคันนะครับ กับสองเจ็ดแรงนะครับผมโชคอาคม ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะครับเนี่ย ก็น่าจะตักตอนเย็นนะครับเห็นเขาบอกว่า ต้องตักหลังหกโมงอย่างเดียวนะครับผมร้านนี้ บรรยากาศงามแรงครับพี่น้อง อยู่กับเสียมด เก็บผ่าเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวเราล่อใส่นะครับ ตักไปแล้วครับขั้นหนึ่งครับคุ้มผ่าอยู่ ตักไปแล้วหนึ่งคันนะครับ นี่เอาผมก็เก็บผ้าเรียบร้อยนะครับผม รอใส่นะครับคิวที่ห้าครับ พ่วงที่สองครับกำลังตัก มืดค่ำแล้วนะครับผมยังไม่ถึงคิวนะครับอีกสองคันนะครับ รถของเสียปึ้ง กับของเสียโต้งนะครับเดี๋ยวเราต่อคันของเสียโต้งนะครับคันนี้ มาจอดอีกฝากฝั่งหนึ่งนะครับผม เริ่มตักแล้วนะครับผม นั่นนะ ก็ขึ้นเสร็จเรียบร้อยนะครับผมคลุมผ้าเรียบร้อยนะครับผม นี่ผม คลุมผ้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็พร้อมที่จะออกเดินทางนะครับผม ออกไปด้วยกันหลายคันนะครับวันนี้ น่าจะประมาณเจ็ดพ่วงได้นะครับ ไปออกเดินทางนะครับผม ก็ออกเดินทางออกแล้วนะครับผม ออกเดินทางแล้วนะครับผมระยะทางก็อยู่ ประมาณสองร้อยสี่สิบกิโลนะครับ ขาเดียวนะครับผม วิ่งมันนี่ไม่มี ใส่อะไรกลับนะครับตีเปล่าอย่างเดียวนะครับวิ่งมัน ผมก็ไม่ได้วิ่งนานแล้วนะครับผม เป็นปีแล้วนะครับที่ไม่ได้วิ่งมันนะครับผม ระยะทางอยู่สองร้อยสี่สิบกิโลนะครับ จากลานไปนะครับผม อันนี้ก็ประเดิมเที่ยวแรกนะครับหลังจากไม่ได้วิ่งมาเป็นปีนะครับ ถนนไม่มีไฟ ก็ไปด้วยกันทั้งหมดเจ็ดพ่วงนะครับวันนี้ได้เจ็ดพ่วงนะครับ ผมก็เป็นน้องใหม่ของลานนะครับผม เพราะว่าเพิ่งจะมาเริ่มวิ่งกับเขาเที่ยวแรกนะครับ พวกพี่ๆเขาก็วิ่งกัน เกือบเดือนแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เวลาสี่ทุ่มแล้วนะครับผม ก็น่าจะไม่ถึงโรงแป้งนะครับน่าจะนอนข้างทางนะครับนอนตามรายทางเอานะครับผม เพราะว่าตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะครับสี่ทุ่มแล้ว เพราะว่าปลายทางก็ไม่ติดขัดอะไรนะครับผมลงคล่องนะครับไปถึงก็สายๆก็ได้ลงเลยนะครับ ถ้าเราเข้าตอนสายๆนะครับ เห็นพวกพี่ๆเขาบอกนะครับผม ก็เลยไม่รีบร้อนอะไรนะครับก็จะนอนตามลายทางเอานะครับผม พรุ่งนี้ก็ให้ตื่นไปแต่เช้านะครับไปถึงสายๆก็ได้ลงเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับเห็นพวกพี่ๆเขามาวิ่งก่อนนะครับ ไปก็จะไปเรื่อยๆนะครับผม มาเติมพลังให้กับรถก่อนนะครับผม เติมน้ำมันก่อนนะครับ พี ที โอ้ทำไมไม่มีไฟทางเข้าเนี่ย จอดเติมน้ำมันที่ พี ที นะครับผม ในวิ่งคู่กันกับ เสียมดนะครับผมเป็นรถของเสียโต้งนะครับ ตอนนี้ก็ปาไปสี่ทุ่มกว่าแล้วนะครับผม เติมพลังก่อนนะครับ วิ่งคู่กันกับสองเจ็ดแรงนะครับในรถของเสียโต้งนะครับ เติมห้าพันนะครับผม มันก็จะหมดประมาณเที่ยวละเห็นเขาบอกว่าเที่ยวละสี่พันกว่าบาทนะครับประมาณสี่พันเจ็ดสี่พันแปดนะครับแต่เราจะเติมห้าเลยนะครับ ก็ให้มันเหลือในถังไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ เติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ เสียมดนำหน้านะครับนี่ ออกเดินทางกันต่อนะครับผม ก็ว่าจะไปอีกไม่ไกลนะครับ ก็จะหาที่จอดนอนนะครับ เพราะว่าเราไม่เร่งรีบเท่าไหร่นะครับ ปลายทาง ปลายทางมันคล่องนะครับ ไม่ติดนะครับผม ก็มีเวลาพักผ่อนนะครับ ถ้าวิ่งงานแบบนี้นะครับ สองร้อยกว่าโลก็ตีเปล่าก็สบายๆนะครับ วันละเที่ยว มีเวลาพักผ่อนเยอะนะครับผม ก็ไม่เหนื่อยนะครับผม ดูเสียมดหายเลยนะครับ สองเจ็ดแรงนะครับ เสียมดหายเลย ไม่เห็นตูดเลยนะครับผม อันนี้ก็มาถึงอำเภอชุมพวงนะครับผม ก็จอดนอนนะครับ ตรงยูเทิร์นนะครับผม ตรงยูเทิร์นนะเต็มหมดนะครับผมมีห้าคันนะครับข้างหน้า ผมก็เลยไม่มีที่จอดนะครับ ก็เลยมา จอดตรงนี้นะครับผม ว่าจะมานอนยูเทิร์นพอดีนะครับ ข้างหน้าเนี่ยมีห้าคันนะครับผม มีห้าคันนะครับ ก็เลยได้นอนตรงนี้นะครับ แต่ก็ไฟก็สว่างนะครับผม กางมุ้งเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะนอน แล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยตื่นไปแต่เช้าเอานะครับผม เพราะว่าปลายทางไม่ติดเท่าไหร่นะครับ แล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับผม ก็สวัสดียามเช้านะครับ Good morning นะครับผม ตอนนี้ก็เวลาตีสี่ครึ่งนะครับ ออกตัวแล้วนะครับผม ก็ได้นอนอยู่ประมาณสามชั่วโมงพอดีนะครับ ก็ถือว่า ได้พักผ่อนไปในตัวนะครับผม เมื่อคืนก็นอนตีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ตีสี่ครึ่งนะครับผมก็ออกสตาร์ทแล้วนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รีบนะครับผม เพราะว่ายังไงรถก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ ทางนี่เปลี่ยวมากนะครับนี่ มีแต่ป่านะครับนี่ ไปแล้วไปเจอกันที่โรงแป้งนะครับผม อืมก็มาถึงโรงแป้งแล้วนะครับผม มาได้คิวบ๊วยเพื่อนนะครับคิวสุดท้ายนะครับ คันสุดท้ายของร้านนะครับผม เนี่ยคู่กับสองเจ็ดแรงนะครับนี่ รถเสียโต้งนะครับ อันนี้เสียมดทำอะไรนะติดไฟ มาอีกแล้ว โอ้ติดไฟ ผมเบิ่งเสียหมดติดไฟครับพี่น้อง
ร้อนดี
เด่นเก้าแล้วครับนี่
กาวห่างกาวมีกาวบ่ดี มีกาวบ่
ผมมีเลย
เทปนี่ ยังก็คือ กาวสองหน้า
ก็เออก็ต้อง ใส่ของสามเอ็มสองหน้า
บ่แล้ว
เหนียวตึ๊บ มันมีรุด บรรยากาศโรงแป้งนะครับผม เหลือรถอยู่หกคันนะครับปล่อยครั้งละสอง
หิวข้าว
ผมเข้ากับเสียมดสองคันสุดท้าย
W
เป็นอันว่าลงเสร็จเรียบร้อยนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับรถเยอะนะครับ รถทั้งรถตักรถ อ่าที่เขาทำในโรงงานนะครับเยอะนะครับ มันไม่มีจังหวะถ่ายนะครับรถวิ่งสวนกันเยอะ ต้องขออภัยด้วยนะครับผมไป เสร็จเรียบร้อยนะครับกับมันหนึ่งเที่ยวนะครับที่ไม่ได้วิ่งมาเป็นเวลาหนึ่งปีเต็มๆนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับร้านนะครับผมกลับไปที่ร้านมันเหมือนเดิมนะครับผม เสร็จไปอีกหนึ่งภารกิจนะครับ มันเที่ยวแรกของปีนะครับผม เขาปกติก็ไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับ งานวิ่งมันนะครับผม ก็ช่วงนี้ไม่มีงานนะครับ ก็วิ่งไปก่อนนะครับ ไป let's go go to นะครับลานกับลานเหมือนเดิมนะครับผม